Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
มาอีกแล้วงานเข้างานเสียเงิน มาอัปเดตต่อพี่น้องมื้อนี้ อยู่ไทยบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ่เศร้าเนาะ โอ้ มาแล้วแม่โคหน่อย หืม มาแล้วพี่น้องเอ้ยแม่โคหน่อย สวัสดีพี่น้องปองไปมาอัปเดต งานเขาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ แม่โคหน่อยลง ลงพื้นที่แล้วพี่น้องคะ อืม อืม ปรับหน้าดินเนาะ แดดส่อง สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะบ่ทันได้แวะไปหาผู้ใดดอกช่วงนี้นอบ่ว่างมีเวลาหน่อยค่ะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อที่เขามาแวะเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะสวนโคกหนองนาอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะค่ะ งานไลฟ์ค่ะ อย่าลืมเด้อฝากในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย มือหน่อยๆซ้ำเนี่ย มือหน่อยๆซ้ำเนี่ยสิแล้วง่ายบ่นะฮะ อืมเพิ่นเอาโซ่เอาโซ่เอาโซ่มามาแทนกันดึงออกมานี่ก็เราค่อยตักไป
อันนี้สีสีเคเตอร์
เออ
แฟนตยงไงผมก็เล่นช่องเหมือนกันไอเซลฟี่อยู่เนี่ย
นี่ก็ไม้เซลฟี่นี่ยืดได้หดได้
เออขัน
นี่
เออขันมันอยากมันก็จะยืดออก
เอาแบบไหน
อืม
ขันมันจะยืดนะมันก็ยืดออก
อืม
อืม
อัตโนมัติเลยป่ะ
เออ
แม่เปิด YouTube ไปแม่
อืม สร้างรายได้แล้ว
ของผมไอข้อมูลมันเขียนไปทีนึง ผมผมทำพร้อมบอยเลย
เปิดแล้วนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะดูดิโลโก้โลโก้ติดอยู่เนี่ยเห็นไหม
ไฮโซ
เนี่ย
อ๋อ
อืมเข้าไปเข้าไปกดติดตามเลยน่ะเดี๋ยวไปหา อืม
ให้เขาทำมานู่นก่อนเนาะ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด อืม โอ้ ต้นอันนี้ก็ฮ้อนแดดเนี่ย ต้นมังคุดบ่ มันต้องแตก ฮ้อนแดดฮ้อนแดด เอ้า ไม้มันล่มใส่ งามังคุดได้นี่ โอ้ มันดันไว้บ่
หมาตัวนี้ก็นอนเฝ้าสวนให้เนาะ
ไม่โก้หาย
นอนแล้วมันง่วง
ฮะ
มันจะนอนแล้วมันง่วง
โอ้นอนเอาเล่นเนาะ
อืม
คือเป็นจังซั่นเหรอ ฮะ
มันดันว่าขึ้นแล้วฟรีแล้วบัด เดี๋ยวรถยังมาดึงเงินจังสิขึ้นกันว่าเอาอันรถเสาอันมัน เอาโซ่มานำ
อ๋อคือข้างละแงง
ดึงว่า ฮะ
พี่ ลงไปยังไง มันก็บ่ปรับดีๆนี่
เอาหน่วยลงไป เออ มันยืนใช้ยัง จับขึ้นไปมาตัวนั้นว่าเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยจนนี่ยังไปไปไปเพียงกัน
มันต้องเฮ็ดทางอะไรย่างไปนี้ไปจั่งซั้นมันก็ คือไปขวมตกละแงงมันสิขึ้นจั่งใดนี่
ไม่ได้
ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้
รถเสานั่นแหละมาน่ะแล้วรถเสามาเอาโซ่มาพร้อม
โอ้ เออ มันนอนอยู่ ต้องให้มันโทรบอกรถเสามาเร็วๆตัว มันนั่นน่าที่ย่ำไปตั้งแต่พี่นะมันตากเรา ตั้งแต่ริมเนี่ย อันนั้นมันลงมาจังใดนั่น
แล้ว
ก็เป็น
ไปที่พูดแล้วก็ไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยไหลลงมาเรื่อย
โอ้ นี่ นี่ยังดีนะมันมันคาต้นเสา
แต่พอข้าตัวตักลงติดต้นไม้มันออกไม่ได้
อืม
ต้องให้รถเสามาแล้วก็เอาดึง ขึ้นเลย
ดอกปลาอหย่างกับปลาบึกไหม
เราเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่ บ่บ่บ่เห็นเลยนี่
แต่ปรากฏบอก
ปลากดตายบ่ปอ
มันใหญ่เหรอมันบ่มีอะ
ย่างมาอัปเดตแมคโครตก แต่แข้งแรงแงงอยู่พี่น้องค่ะ <laughs> เฮ็ดงานได้ชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงผ่านไป <laughs> ดีมาค่าต้นซักเนาะ ต้นซักดันหัวนั่นไว้อยู่ว่าสั่นสงสัยสิหงายหลังต่ำบ่แมคโครหน่อยเนาะแมคโครใหญ่เขาบ่ได้เด้อค่ะพื้นที่แคบค่ะ ตอนนั้นเอามาขุดบอกอ่ะต้องเข้าทางหลังบ้านทางผุนเนาะ ทางทางผุน ทางนี้เขาบ่ได้เพราะว่าทางทางซอยหมู่บ้านมันแคบเนาะหรอกอีกอย่างนึงบ้านเอเดลอยู่ท้ายหมู่บ้านเขาเลยนะ อยู่ติดคลอง รอรุ่นต่อไปพี่น้องคะอัปเดตต่อ มาอีกแล้วเดินอีกแล้ว เดินอีกแล้วโอ้ฝนตก ฝนลินปล่อยๆตกลำกันแล้ว อัปเดตอัปเดต ทำไมต้องมาทางนี้เหรอทางนี้เหยียบท่อนะเนี่ย
ไม้เรามีไหม
เข้าไปแล้วเรามีไม้กระดานสองแผ่นอยู่
ไปลองไม้ไหม ลองไม้ดู
เดี๋ยวท่อแตกนะ
มีสิทธิ์แล้วเนี่ย
หนัก อืม
ไม้กระดานได้อยู่
อืม มีเหรอไม้กระดาน
ไม้กระดาน
ไม้กระดานที่รถเหรอ หรือที่ไหน
น้องบรรทุกไม้กระดานมาด้วยครับ
อู้
ป้าปล่อยปลาเยอะไหม
เยอะ
ฮะ
เยอะ
แล้วพรุ่งนี้ผมมาตกคันละกี่ร้อย
โอ้ยมันยังเล็กอยู่ ยังไม่เปิดบ่อยังไม่เปิดบ่อ
เดี๋ยวเขาไปออกแล้ว
ยังไม่แหน่นี่ก็ใหญ่เลยผมมาดูก็รู้เนี่ยปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ย
โอ้แค่ฝ่ามือเองยังไม่พอกินหรอก
ปลาอะไรบ้างเจ๊
มีปลาบึก
ปลาปงปลาบึกเนี่ย
ปลาบึกปลา ปลากดคัง ปลาดุกปลาทับทิมปลานิลปลาตะเพียน
เนื้อเนื้อจะนั่นเพราะว่าสารพัด
ปลากระโห้
ผัก
โอ้
พันปลากระโห้ปลาแรด
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาลองตกก็ได้คันละสามร้อยก็
<laughs> ลอยน้ำเต็มบ่อให้มันรอมันตัวใหญ่กันปีหน้าเนี่ย
โอ้โห ดูเพื่อนมาสิ
ติดกล้องวงจรได้หมดแล้ว เห็นหมด
อ่าเข้ามาซวยเลย
กล้องวงจรสามตัวสองมานี่หมดอะเต็มพื้นที่เลย
อยู่ประเทศอะไรอยู่นุกก็เห็นเนาะ
อยู่ Denmark
เออ Denmark อยู่ Denmark ก็เห็น
เดี๋ยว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 จะไปแปะที่รถนั่นแหละนะเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะที่รถเลย
มีบ้างไหมสติ๊กเกอร์ให้ผม
ว่าแล้วน่าจะเปิดบ่อตกอย่างเงี้ย
มีที่อยู่บ้านอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วผมเอา
ตอนนั้นเขามาเขามาจกบ่อเหมือนกันแปะแมคโครเขาหมดเลย
ยูทูบเบอร์ ผมผมทำรุ่นรุ่นแรกผมประวัติผมได้ได้นี้แล้วค่ารายได้แล้วได้เงินแล้ว
ได้เท่าไหร่แล้วมีคนติดตามเท่าไหร่
เออ พอมาทำใหม่อ่ะเปลี่ยนเครื่องใหม่
ทำไมอ่ะ
คนยังเริ่มไม่เท่าไหร่เลยของผมโทรศัพท์แตก
เอาแต่ก็กู้คืนได้ดิ
กู้ไม่ได้เลยคือแตกเครื่องเปิดไม่ได้อ่ะ
เอาเครื่องเปิดไม่ได้แต่เรามี
ผมจำอันนี้ไม่ได้ไอ้อะไร
รหัสอยู่แล้วอ่ะ
อี Gmail
ก็นั่นแหละมันต้องโอ้ยต้องจดไว้ดีๆนะอีเมลกับรหัสนะสำคัญนะเดี๋ยวนี้มันลัก
ก็เนี่ยเลยเครื่องนี้ต้องต้องต้องพกนี่เลยเนี่ยเนี่ย
ล็อก ฐานต่อ
ต้องพกไปเลย
ตรงนั้นไม่โดไม่ได้เราเก็บมันต้องมันต้องจดไว้แล้วเก็บไว้ที่บ้านด้วยชุดหนึ่ง
หายเลยซวยเลยตอนนั้นเสียดายเลย
โอ้
ปั๊บแล้วแหละวันนี้แหละ โอ้เขียว สีเทา
จะขึ้นได้แล้วนะมันดินมันยุบ บับนานดับเลยโอ้ยรถก็เก่า
แต่ผู้ใหญ่เป็นคนร้อน
เดี๋ยวต้องโทรหาเสียบอยแล้วบ้างเนี่ยอ้อนั่นน่ะนะ ว้าย ว้าย
ถ้ามืดน้ำออกเต็มนี่แหละ โอเคแสดงว่าข้างล่างผมไม่รู้
ตลาดนั่งมองอยู่เนอะ สามร้อย สามร้อยก็ห้าพันแล้วอ่ะ